อะไรคือสิ่งที่ปอเห็น ปอเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และสิ่งเหล่านั้นเป็นคีย์ที่จะปลดล็อกเรื่องราวต่างๆในชีวิตของผู้คน มันเหมือนเป็นภารกิจที่ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่ปอจะได้นำออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้คน จึงเกิดเป็นรายการ Whatporcansee เป็นรายการที่ไม่ใช่แค่เพียงแค่รายการ แต่คนที่มาในรายการและรวมถึงเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่ได้ชม Whatporcansee ด้วยค่ะ โอเค สำหรับแขกรับเชิญที่เราจะเจอคนนี้ชื่อว่าคุณเอ
คุณเอค่ะ
เป็นนักประดิษฐ์ดอกไม้พวงมาลัยอะไรต่างๆที่เป็นประดิษฐ์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประดิษฐ์
เขาก็เขาก็เขาก็ปั้นโมเกี่ยวกับอาหารด้วยใช่ไหมคะแบบเป็นตัวอย่างอาหาร
ใช่ค่ะ ทำดอกไม้ต้นไม้ประดิษฐ์อาหารพวงมาลัยเกี่ยวกับการประดิษฐ์ด้วยดินนะคะพี่ปอ
โอเค คือเท่าที่พี่ปอเห็นคือเขาปีนี้เหมือนเขาก็มีความกังวลเรื่องเงินอยู่เหมือนกันหมายถึงว่าเอออาชีพที่เขามีกับงานประจำเนี่ยมันมันจะ cover ค่าใช้จ่ายของที่บ้านหรือว่าอะไรอะไรมากมายก็มีความกังวลอยู่ตั้งแต่ประมาณสักช่วงปีที่แล้วแล้วล่ะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมเกิดแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงอยู่ดีๆมาทำดอกไม้ประดิษฐ์อ่าแต่เท่าที่พี่ปอ connect คือว่าเขาเนี่ยมีความศรัทธา มีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อยากทำดอกไม้ประดิษฐ์เพื่อที่อยากถวาย แต่ว่าสิ่งที่พี่ปอมองเห็นคือเขาต้องเพิ่ม skill ในการทำงานเยอะมาก ถ้าเขาอยากไปต่อแบบแบบ up level ขึ้นไปขยายหรืออะไรก็ตามหรือแม้แต่ในงานประจำเนี่ยเขาต้องเพิ่ม skill ในการในการทำงานเพิ่มมากขึ้นให้มันเป็นเขาเรียกว่า multiple skill คือหลากหลายอย่างอะ
แล้วถ้าเขาอยากทำธุรกิจเพิ่มเนี่ยควรจะเป็นอะไร
เขาก็มูอยู่แล้วนะคนเนี้ย
อ๋อคะพี่ปอ
มูทุกวันเลยมูมาก
แสดงว่าคนนี้ก็สายมูเหมือนกัน
น่าจะสายมูสายมูเดี๋ยวต้องลงไปคุยกับเขาว่าเขามูมูเยอะมากเลยทีเดียวมูหลากหลายมากแล้วก็พาคนอื่นมูก็มีการแนะนำคนอื่นหลากหลายอย่างเดี๋ยวก็อยากเจอเขาเหมือนกัน
โอเคตอนเนี้ยมาแล้วค่ะแล้วเขาก็เอาของประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยมาให้พี่ปอด้วยเดี๋ยวพี่ปอไปดูเมื่อกี้ยาดีแอบเห็นแล้วน่ารักมากโอเคค่ะ
อืม โอเค โอเคไปไปเจอกับเขากันโอ้โหอันนี้เป็นแจกันของ
สวัสดีค่ะคุณปอสวัสดีเอค่ะ
ของคุณเอสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นร้านของเอเองนะคะ เป็นแจกันดอกไม้ดินปั้น
ตอนแรกมันเป็นก้อนๆแล้วทำยังไงมันถึงเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ได้คะเนี่ย
ใช่แล้ว มันจะมีอุปกรณ์พวกพิมพ์ตัวรีดดิน
อือหือ
ไม้คลึงค่ะ
อืม
กว่าจะได้แต่ละกลีบ
อืม
แล้วก็มาประกอบกัน
อือหือ
มีทั้งลวดไม้คลึงแล้วก็สีในการปัดให้ดูเป็นธรรมชาติและสมจริง
อืม อือหือ แล้วแล้วเสร็จแล้วก็ทาสี
ใช่ค่ะ คือบางทีก็เป็นผสมด้วย แต่ถ้าอย่างนี้จะเป็นการปัดสีให้ดูมีมิติ
โอ้โห
เหมือนดอกบัวจริง
นี่ก็ดินหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ดินหมดเลยค่ะ
ดูข้างนอกคิดว่าเป็นแบบเหมือนกับเป็นใบไม้เป็นอะไร
<laughs> ค่ะ
อย่างนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยแสดงว่าตอนทำเนี่ยคนทำเนี่ยต้องมีสมาธิมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนั้นเป็นอะไรอีกบ้างคะเนี่ยตรงนี้
อันนี้จะเป็นงานที่ทั้งเสมือนจริงแล้วก็งานจิ๋วค่ะคุณปออย่างเช่นตัวอย่างอย่างพวงมาลัย
อ่า อันนี้ของจริงไหมเนี่ย
ของปลอมค่ะ
เนอะน่ากินมาก
<laughs> น่ากินมาก เป็นงานดินปั้นเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นขนมโมทกะลาดู
อ๋อ
ถวายพระพิฆเนศ
ถวายพิฆเนศ
ใช่แต่ถ้าอันนี้ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
อ่าทองหยิบทองหยอดนี้อันนี้ใบสี
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทำจากดินเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นกลีบแล้วก็มาร้อย
โอ้โห
อื
แจ๋วเลยอ่ะ
มค่ะ รวมถึงนี่ด้วย
อย่างเงี้ยทำนานไหมคะเนี่ย
นานค่ะใช้เวลาประมาณหนึ่งประมาณสองวันสามวัน
อ
แล้วก็รอดินืแห้งไม่นานไม่ต้องอบไม่ต้องทำอะไรเลยมะลิ
ม อย่างนี้ก็คืออยู่นานตลอดไป
ตลอดไปค่ะ
มันหักไหมสมมติมันหล่นมันจะหักไหมคะเนี่ย
ไม่หักค่ะ ไม่ไม่หักเลยนี่เนี่ยไม่หักเห็นไหมคะ
อ่า โอเคเลย
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าของคุณเอเป็นใครคะเนี่ย
เป็นคนที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นั่นน่ะสิ
เสียส่วนใหญ่เลย
คุณเอก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อนหมายความว่าเท่าที่ปอ connect นะคือ ทำไมถึงอยากทำตรงนี้เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ชอบไหว้พระชอบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแล้วทีนี้พอทำตรงนี้เหมือนทำถวาย
ใช่คือจริงๆจุดเริ่มต้นน่าจะมาจากการที่อยากมีรายได้พิเศษ
อืมใช่
มากกว่าด้วยอันดับแรก
ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดี
สิ่งที่ปอมองเห็นที่อยู่ข้างบนนะคือเหมือนคุณเอกำลังกังวลเรื่องเรื่องค่าใช้จ่าย
ถูกต้อง
เรื่องเงินส่วนตัวอะไรเกี่ยวกับครอบครัว
ถูกต้อง
คือเท่าที่พี่ปอเห็นคือเขา ปีนี้เหมือนเขาก็มีความกังวลเรื่องเงินอยู่เหมือนกันหมายถึงว่าเอออาชีพที่เขามีกับงานประจำเนี่ยมันมันจะ cover ค่าใช้จ่ายของที่บ้านหรือว่าอะไรอะไรมากมายก็มีความกังวล อยู่ตั้งแต่ประมาณสักช่วงปีที่แล้วแล้วล่ะ ถ้าถามว่าปีเนี้ยอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นคำถามหรือเปล่าแต่ว่าปอมองเห็นว่าถ้าถามว่าปีเนี้ยจะทำอะไรดีอะ เพิ่ม skill เพิ่ม skill ในการทำ
เรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้แต่จริงๆปอก็มองเห็นว่างานประจำด้วย
อืม
งานประจำทำตำแหน่งอะไร
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบุคคลค่ะ
สมมุติว่ามันจะสูงขึ้นไปตำแหน่งที่สูงขึ้นคือเป็นตำแหน่งอะไรคะ
สูงขึ้นก็ต้องเป็น
ที่เราอยากทำ
ก็ต้องเป็นระดับผู้จัดการเลยอันนี้ตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการอยู่
โอเคอ๋อโอเค
ก็ต้องเป็นตามลำดับ
คือปอมองเห็นว่าต้องเพิ่ม skill ในงานหลักก็เป็นสำคัญ
อืม
มันมี skill ที่เราต้องเพิ่มเพื่อที่จะไปถึงตำแหน่งนั้นนะคือ skill อะไร
ก็เป็น skill น่าจะเป็นเรื่องความเป็นผู้นำมากกว่า
บริหาร
บริหาร management ก่อน
ปกครอง ตอนนี้เรายังไม่มี
ใช่ ยังไม่มีเพราะว่าเราทำกัน
โอเคต้องไป certify
อ่ะโอเค
ถูกไหมแล้วปอก็มองเห็นว่าเออมันขาด skill บางอย่างอะที่มันไปไม่ได้แต่ถามว่าอายุงานเราถึงไหมถึงแล้ว
อืม อืม
ประสบการณ์เราเกินอะ จริงๆเราก็ปกครองคนเราได้ใจผู้คนอยู่แล้วทั้งระดับบนระดับล่าง แต่มันมีตัวหนึ่งที่มันขาดคือมันเป็นใบอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ใบอะไรอะ
อืมน่าจะ น่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นใบ certificate ที่คุณปอพูดถึงก็ได้แต่จะต้องเป็นส่วนงานของ เอช อาร์ ที่เออยู่จะต้อง
ใช่ มันมันมีเปิดอบรมอยู่ใช่ไหมคะ
ต้องมี มันมีมันมีเรื่อยๆค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวจบรายการเราไปสมัครเลยนะ
ลุยเลยไหมลุยเลยไหม
ใช่
อืม
แต่ถ้าจะได้ไม่ได้ตอนนี้ขึ้นอยู่กับใครรู้ไหม ตัวเอง
ตัวเราเองใช่ไหมคะว่าตัดสินใจจะเป็นไหมหรือเปล่า
เหมือน ตัดสินใจจะเป็นไหม เหมือนยังไม่ได้ตัดสินใจก็ยังไปเรื่อยๆ เพราะเหมือนกับเราอะมีความรู้สึกว่าเออมันก็โอเคอยู่ แต่ทีเนี้ยการที่เราได้รับโอกาสหลายครั้งแล้วเราไม่ได้ take มันอะโอกาสอาจจะหลุดลอยไปก็ได้ ถ้าเราพร้อมเราก็ take ได้เลย แต่ถ้า เราอาจจะไม่พร้อมอะมีคนอื่นที่พร้อมกับเราก็มีนะคะ
ค่ะ
ก็มีนะมีคนที่ willing แล้วก็พร้อมแล้วก็แค่รอบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ไป take course จบ
โอเค
อันนี้ในงานนะนะ
ค่ะ
เนี่ยที่ปอมองเห็นแต่ข้างบนว่าต้องไปเพิ่ม skill อะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ปอเรียกว่า multiple skill ซึ่งจริงๆนอกจาก certificate นะคะ หรือว่าการการ certify ในเรื่องของงาน เอช อาร์ แล้วอะ สิ่งที่ต้องเพิ่มคือต้องเพิ่มความรู้ในมุมต่างๆ เพิ่ม อาจจะเป็นเรื่อง finance เรื่องบัญชีนะคะ เรื่องการจัดการเรื่องภายนอกภายใน คือเราทำ เอช อาร์ ก็จริง เราทำตำแหน่งนี้ก็จริง แต่ว่าเราจะต้องรอบรู้ทุกเรื่องให้ได้
ก็เหมือน career path เนาะ
ใช่ไหม
ที่อาจจะมี
จริงๆเราก็มอง
ก็มีมีค่ะคือ
เล็งอยู่
เล็งอยู่มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าโอกาส ความก้าวหน้าก็มี
อืม สำคัญคืออะไรก็ไม่สำคัญเท่าการตัดสินใจลงมือทำ
อืม
แล้วสิ่งที่ปอ จะบอกคือทำทันที
โอเคค่ะ
ฉะนั้นวันนี้มาเจอวันนี้ ออกไปตัดสินใจเลย ทำเลย แล้วค่อยว่ากัน
ค่ะ
ทำก่อน เดี๋ยวไม่ได้ทำ โอเคไหม
อืม
ปอมองเห็นว่าอันนี้ก็จะไปได้ไกลเหมือนกัน
โอเคค่ะ
ใช่ อันนี้ก็จะไปได้ดีนะคะ
ต้องเพิ่มอะไรคะ
งานงานประจำ
อืม
เราก็ทำบุญเยอะนะ แล้วเราก็อธิษฐานเยอะอยู่แล้ว ว่าขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นในชีวิต ขอให้ไม่ติดขัด ขอให้ มีคนมีลูกค้าไหลมาเทมา มีคนช่วย มีโอกาสดีๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วคนที่เอาดอกไม้เราไปไหว้พระเนี่ย ก็เหมือนเราทำให้เขาไปไหว้พระ เขาทำบุญเราก็ได้บุญด้วยค่ะว่า
จริงรู้สึกดีทุกครั้ง
อันนี้ก็เป็นเหมือนธุรกิจธุรกิจแบบ บุญอะ
ใช่รู้สึกดีทุกครั้งค่ะเวลาลูกค้ามาสั่งไปถวายพระประธานในโบสถ์อย่างเงี้ย
อ๋อ
รู้สึกดีมาก หรือถวายในห้องปฏิบัติธรรมที่แบบ บ้านลูกค้าสวยมากแล้วมีดอกไม้เราอยู่ตรงนั้นเป็นคู่หนึ่งสืวยๆอะเรารู้สึกดีมาก
อ ม
ต้องเพิ่ม skill เรื่องอะไรนะคะเห็นบอกไว้ตอนแรกว่าอันเนี้ยต้องเพิ่ม skill
เพิ่ม skill ทำดอกที่ละเอียดขึ้น
อืม ค่ะ
เหมือนกับ ทำในสิ่งที่ยากขึ้น คุณเอก็ถนัดคิดในสิ่งที่คนไม่ได้คิดอยู่แล้วนี่นะ
ไม่ได้ทำต่อเท่านั้นเองค่ะด้วยด้วยเรื่อง
เคยทำอะไรมา
เหมือนเหมือนหมายความว่าด้านนี้ละค่ะเคยมี skill ที่แบบไม่มีใครทำก็คือต้นไม้ต้นต้นใหญ่ๆบอนไซเป็นบอนไซต้นไม้มงคลอย่างเงี้ยไม่มีใครทำ
อืม อ๋อ แสดงว่าที่ปอเห็นเมื่อกี้เนี่ยว่าคุณเอเนี่ยถนัดในสิ่งที่คนน่ะ
เอก็ทำ ใช่
ทำไม่ได้ก็คือเป็นต้นไม้บอนไซ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
ปั้นด้วยดิน
ใช่ค่ะมันค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็เป็นงานที่ยากมันกว่า เหล่านี้ ทีนี้ไม่ได้ทำต่อเนื่องจากเวลาไม่ได้อาจจะด้วยเรื่องครอบครัวเพิ่งคลอดน้องพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม อืมอืม
หยุดไป
เห็นไหมฉะนั้นเราอยากทำอะไรต้องรีบทำทันที
ใช่ตอนนี้พร้อมแล้ว
เพราะว่าสถานะมันเปลี่ยนไปทุกวันน่ะสมมุติเรามาเจอกันเดือนนี้อีกสามเดือนน่ะคุณเอก็เปลี่ยนปอก็เปลี่ยนแล้วไม่มีใครอยู่ที่เดิม
ใช่ อืม ค่ะ
ฉะนั้นเหมือน ก็ต้องกลับมาพูดคำคำคมนี้ว่าทำวันนี้ให้มันเต็มที่ที่ดีที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ทำแบบนี้ไหมหรือความคิดเราจะเปลี่ยนไปแบบอื่นไหม
โอเค อืม
ซึ่งปอมองว่าจริงๆแล้ว คนก็ซื้อสินค้าเพราะว่าตัวเรา เราก็มีสไตล์ที่ไม่เหมือนกัน เหมือนลายนิ้วมือที่คุณเอก็ไม่เหมือนปอปอก็ไม่เหมือนคนอื่นทุกคนไม่มีเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็ซื้อเพราะเรา
คุณปอแบบเหมือนรู้จักกันมายี่สิบสามสิบปีเลยอะ <laughs> คือแบบ ทุกอย่างที่ถามไปอะค่ะคือคือตรงมากแล้วก็เหมือนกับได้คำตอบ ที่มัน มันติดอยู่ว่าเราตัดสินใจทำดีหรือเปล่า ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีมากเลยก็คือมีความคิดเรื่องธุรกิจเล็กๆตรงนี้ของเราด้วยแล้วก็ มันมีความลังเลอยู่อะค่ะแล้วทำให้ support ความรู้สึกว่าเออเรากล้าตัดสินใจมากขึ้น ไปอีกอะค่ะแล้วรวมถึง สิ่งที่อยู่ในใจมานานทุกอย่างเลยที่ที่ค่อนข้าง ปลดล็อกอะว่าเราก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นได้ด้วยอะ
Whatporcansee
เคยมีออเดอร์จากลูกค้าเมืองนอกมาซื้อไปโดยเห็นสินค้าเอทาง
อ๋อ เนี่ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยได้เลยอะ
เพจ ค่ะ
มันคือของไทยเลยอะแล้วปอหูปอเห็นแล้วปออยากให้ให้งานแบบเนี้ยไปตั้งที่สปาไทยที่เมืองนอกก็ดี
อืม อืม
ไปงานโชว์อะไรนี่ขนลุกเลยนะ
มีงานโชว์ไปด้วยนะมีงานแบบติดต่องานโชว์เอ็กโปของไปประเทศอังกฤษมีแบบ
ขนลุกเลย อังกฤษเลยนะคะ
เป็นเป็นเป็นต่างหูจิ๋วที่เป็นดอกไม้ดินปั้นนี่แหละค่ะแล้ว
อ๋อต่างหูก็ทำได้
ใช่มันเป็นจิ๋วจิ๋วแล้ว
แปลว่าอ c เซสซอรี่ก็ดีหรือว่าอ่าดอกไม้อะไรแบบเนี้ยคุณเอทำปั้นได้หมด
ก็ก็ก็ปั้นได้แล้วก็มีอ c เซสซอรี่แล้วเขาก็เห็นเห็นใน ไอ จี อย่างเงี้ยค่ะ
อื
เห็นใน Instagram แล้วก็ติดต่อไปออกก็สั่งไปจำนวนเยอะเลยทีเดียว
ม ดูสิขนาดยังไม่ค่อยโปรโมทนะปอมองเห็นว่าไม่เห็นโปรโมทอะไรเลยอะแล้วทำไมคนมาซื้อ
ใช่ แล้วส่วนใหญ่ก็มาทางเพจด้วย
คุณเอเนี่ยติดอย่างหนึ่งคือคิดอย่างเดียวไม่ไม่ได้เอาออกมา
อืม
แม้แต่บอกคนอะ ข้างๆก็ไม่เคยพูดหมายความว่าคิดอยู่คนเดียวแล้วมีความรู้สึกว่าเราอะจะต้องทำอยู่คนเดียวจริงๆเรา ไม่ได้ต้องทำสิ่งนั้นคนเดียวนะเหมือนกับว่าเราจะติดว่าทุกอย่างเราต้องทำคนเดียวอะมันเหมือนสิ่งเนี้ยมันเหมือนเป็นมาตั้งแต่เล็กอะ
นี่อยู่กันมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ใช่เป็นแบบนั้นเลย
คือตอนเด็กอะต้องทำอะไรคนเดียวต้องคิดอะไรลำพังต้องตัดสินใจต้องอะไรเราก็เลยรู้สึกว่า ทุกอย่างตั้งจนมาถึงชีวิตปัจจุบันเนี้ยเนี่ย ก็ต้องคิดทำอะไรคนเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำไม่ไหวอะ
อื
เราเราทำไม่ได้ไม่ได้อะเพราะเราเรามีตั้งหลายหลายอย่างมันเกิดขึ้นมาจากตอนเล็กๆใช่ไหม
ม อืม ใช่
เหนื่อยไหม
นิดนึง <laughs>
อืม เราเคยต้องทำอะไรคนเดียวมาบ้าง ลองเล่าให้ปอฟังหน่อย ลองได้ลองได้ลองได้
ไม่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 ได้ ก็ไม่ได้เหนื่อยแบบตรากตรำนะคะแต่มันเป็นความรู้สึกมากกว่า
อืม
ว่าฉันต้องสตรองอะ จนถึงทุกวันนี้
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเป็นแบบนี้แหละเก็บไว้คนเดียว ไม่ยอมบอกคนข้างๆไม่บอก
เจ็บก็ไม่บอก เสียใจก็ไม่บอก
ไม่พูด
โดนใครทำอะไรมาก็ไม่ไม่บอก
ไม่ดีกว่า <laughs> เพราะว่าเราเรารู้ว่าบางเราเข้มแข็งกว่าคนอื่นไงในบ้าน เราอยากปกป้องเขา เขาต้องไม่ควรรู้อะไรดีกว่า นี่คือความรู้สึกที่แบบเป็นอยู่
อืม
ไม่คือสู้ไม่บอกดีกว่าค่ะ คิดแบบนี้ไง อืม คือเอเป็นคนค่อนข้างตัดเร็วอะเวลาเอทุกข์อะไรอะ จะพยายามให้ตัวเองอะมีความสุขให้เร็วที่สุดเพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนร่าเริงจริงๆแล้วร่าเริงในที่นี้บางทีก็ร่าเริงจริงบ้างไม่จริงบ้าง
ร่าเริงให้คนอื่น
สบายใจ
สบายใจ
ใช่
แต่จริงๆข้างใน
กลัดหนองมาก
เห็นไหมขนาดร้องไห้อยู่ยังต้องทำเป็นหัวเราะเลย
อืม
จริงๆพอก็มองเห็นว่าคุณเองก็ไม่ค่อยให้คนอื่นได้เห็นน้ำตา
อืม
ไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอ
ถูกต้อง
ซึ่งจริงๆปอไม่ได้ปอไม่มองว่ามันเป็นความอ่อนแอเลยมันเป็นความเข้มแข็งมากๆเลยนะ ขนาดร้องไห้ปอยังรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยอะ
อืมขอบคุณค่ะ อืม
อืม
ก็แค่มีเหตุผลว่าทำไมถึงเก็บไว้คนเดียวเท่านั้นเอง แต่โตมาก็รู้สึกว่าบางอย่างถ้าคนรอบตัวเรารู้รู้บ้างเขาก็อาจจะได้สตรองนะ
ไม่ได้ร้องไห้กี่ปีแล้วเนี่ย
อุ๊ยทำไมแบบ <laughs> เหมือนอยู่ด้วยกันมาหลายสิบปีเลยว่าว่าไม่ร้องไห้มากี่ปี
ไม่ร้องไห้กี่ปีแล้ว
ก็หลายปีนะคะเป็นหลักสิบอะ
อืม
บางทีก็คิดว่าสิ่งที่เราเจอมันน่าจะแบบไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้หนัก แต่สำหรับคนอื่นอาจจะหนักก็เลยคิดว่าไม่บอก
จริงๆสำหรับเราก็เราก็หนักนี่แหละค่ะ
ก็มันเป็นเรื่องที่แบบในใจที่แม้แต่คนในครอบครัวเราไม่รู้ไง <laughs> แต่ว่าคุณปอรู้ เลยบอกว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าคะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ทุกอย่างเลยว่าเราแบกแบบแบกความรู้สึกอะไรไว้บ้าง อาจจะเป็นเพราะว่า จริงๆมันก็ต้องปรับนะ อย่างที่คุณปอแนะนำอะค่ะว่าเออเราควรปรับว่าเราไม่ต้องสตรองทุกวินาทีก็ได้ บางอย่างเราสามารถบอกคนข้างๆได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะเหมือนเราอยู่คนเดียว เราคิดคนเดียว จริงๆมันมันสามารถคุยกับคนรอบข้างได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลย ตรงนั้นก็ทำให้สะกิดใจนิดนึงก็ปล่อยเลยค่ะ ก็ เต็มที่เลย <laughs> ค่ะ
ก็เลยทำให้พอเราเจอปัญหา ไม่ได้มีคนปรึกษา
อืม
แต่ มีสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา อธิษฐานอยู่
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมตัวของเนยอะ เลยแบบเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นก็ตอนที่มีปัญหาใช่ไหม
ถูก <laughs> ถูกต้องค่ะ
อืม
ใช่ใช่ถูก
ซึ่งคุณเอก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากว่าฉันตัดสินใจเองฉันก็ยอมรับผลของมัน พอมองเห็นคนมากมายเลยที่แบบ ตัดสินใจก็ไม่กล้าตัดสินใจ แล้วก็ไม่กล้ายอมรับผลของมัน แต่ตอนที่ตัดสินใจแล้วดีนี่ take credit ลืมนึกไปเลยว่าจริงๆมันมีคนที่ back up เราอยู่ อย่างน้อยๆที่คุณเอตัดสินใจแล้วเดินเส้นทางถูก จริงๆก็มีปัจจัยช่วยอยู่
เอื้ออยู่
คนเอื้ออยู่มากมาย
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณเอรู้ดีเป็นทั้งสิ่งที่ มองเห็นคือเป็นคนและมองไม่เห็น
มองเห็นและมองไม่เห็น ใช่ค่ะ ซึ่งเอซึ่งเอเคารพเสมอเลยว่ามันทุกอย่างมันไม่ได้บังเอิญอยู่แล้วค่ะ
ใช่
อะไรที่เอทำสำเร็จเอขอบคุณมากเลย
ถูกเลยอ่ะ
ขอบคุณ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณทุกอย่าง เพราะว่าคนนะจะเข้ามาในชีวิตเราได้อะมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะคุณปอใช่ไหม
ใช่อยู่ดีคนไม่รู้จักกันเหมือนเราเงี้ย
อืม
เอาอยู่ดีเรามาเจอกัน อยู่ดีคุณปอก็มาเหมือนที่คุณเอบอกเลยนะ เหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก
อ่าใช่ ก็นำพาให้มาเจอกัน
อืมใช่
เอก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ซึ่งเหมือนกันค่ะ เหตุการณ์ที่มันไม่ดีที่เข้ามาในชีวิต สุ- สุดท้ายมันคือสิ่งดีเสมอ สุดท้ายเราได้เรียนรู้ เราได้ไปเส้นทางใหม่ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าอันนี้มันเฟล เราจะได้ไม่ไปละ
ใช่ ก็มีเรื่องให้ท้าทายในชีวิตเสมอค่ะ ให้เอตัดสินใจ แต่เอก็มั่นใจนะว่าแบบ เอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจเอเข้มแข็ง รวมถึง
อืม
ความรักของพ่อแม่ด้วย พ่อแม่ที่ที่ที่รักเราเนี่ย
อืม ถ้าคุณเอเคยผ่านการคลอดมีน้องมาแล้ว คุณเอจะรู้เลยว่า โอ้โห แค่เราหายใจสะดวกก็ดีแล้ว
ก็ดีแล้ว
เพราะตอนใกล้ๆจะคลอดนี่แบบว่าหายใจไม่ค่อยออกเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่
ขอแค่พรุ่งนี้ได้หายใจต่อพอแล้วแต่ละวัน
ใช่ ใช่
ใช่
บางทีมองพอลูกคลอดมาตัวน้อยๆ เราก็กลัวว่าลูกไม่หายใจ สรุปสุดท้ายแล้วลมการมีลมหายใจที่ยังคงมีอยู่อ่ะ คือสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ใช่ ฉะนั้นนับจากนี้คุณเอเจอเรื่องอะไร หรือคนในครอบครัวเจอเรื่องอะไร เราก็จะเป็นคนที่ strong แต่แบบเราไม่ได้ต้อง strong ไม่ได้ must ไม่ได้ต้อง แต่เราโดย nature ของเราเองละทีเนี้ย มันจะเป็นการ strong การเข้มแข็งที่เป็นจิตใจที่ต่างจากในอดีตที่ตอนเด็กๆ ฉันต้องไง ฉันต้องแข็งเข้มแข็ง
อืม
ฉันต้อง strong แต่วันนี้มันไม่ต้องแล้ว เราจะอ่อนแอก็ได้นะ เราไม่ต้องคิดคนเดียว เราจะวันไหนเราจะเหนื่อย เราจะบอกเอ้ยเราไม่อยากทำอะไร เราขอพักสักครึ่งวัน ขอพักสักหนึ่งคืน เราก็เป็นแบบนั้นก็ได้ เราทำได้ทำไม่ได้เราก็บอกคนได้
ค่ะ
เราทำไม่ได้จริงๆ แต่อันนี้เราเร่งให้ได้ เราทำให้ได้เราก็ทำ อันไหนทำไม่ได้ก็
ก็
ไม่ทำ บอกเขาหรืออันไหนพัฒนาได้ก็จะลองดู
อืมก็คุยกัน
แต่ที่ผ่านมา โอ้โห ญาติคนนี้เราต้องเข้าไปช่วยละ ไม่งั้นถ้าเขาไม่ เราไม่ช่วยชีวิตเขาจะแย่เลยนะ ชีวิตเขาจะไม่ดีเลยนะ แต่เรื่องบางเรื่องค่ะ เรียนผูกเรียนแก้
อืม
ผูกเป็นต้องแก้ให้เป็นแค่นั้นเอง เหมือนเรา เราผูกเองเรายังแก้เองเลย แต่ เมื่อเรามีสามีเรามีคนที่รัก เราผูกไว้ก็จริง สมมุติแปลว่าเรามีปัญหาเนี่ย แต่เราไม่จำเป็นต้องที่จะเก็บไว้คนเดียว เล่าให้เขาฟัง ถึงแม้ว่าเขาอาจจะ ไม่เคยผ่านปัญหานั้นให้ solution เราไม่ได้ แต่ในมุมเขาอาจจะมีไอเดียทางออกให้เราที่เรานึกไม่ถึงก็ได้ เหมือนที่เรามีทางออกให้คนอื่นไง
ค่ะ
ขนาดเราไม่เคยผ่านปัญหาที่เขาถาม แต่คุณเองก็ให้คำตอบเขาได้ เพราะว่าเรามองในมุมคนที่ไม่ได้สร้างปัญหาเข้าไปเราก็เลยนึกออก อ่า
อ่า
โอเคไหม
โอเค
ที่ที่อยากมาถามมีครบถ้วนไหมเนี่ย
ครบนะคะ ก็ครบมากเกินพอละ
เกินพอ <laughs> ตอนนี้ขายที่ไหนคะคุณเอ
ขายในออนไลน์อย่างเดียวเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่างานประจำด้วยค่อนข้าง ยุ่งเลยอะแล้วก็
ขายในเพจ Facebook
ในเพจ Facebook Facebook แล้วก็
อื ม
Instagram แค่นั้นเอง
แล้วทีมงานบอกมาว่าคุณเอมีการสร้างรายได้ให้ให้ให้คนด้วยเพิ่มเติม
ก็คือจริงๆเอเป็นคนไม่ได้มีต้นทุนในเรื่องเหมือนอย่างที่บอกที่เกริ่นตอนแรกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายถูกไหมคะเพราะว่าเป็นเป็นหลักเราจะประหยัดที่สุดเราก็อยากจะเรียนตรงนี้เราก็ไม่มีเงินไป
อืม
take course เราก็ไปหาเรียนฟรี
อืม อืม
พอเรียนฟรีเราก็เอามาต่อยอดการเรียนฟรีก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเรียนแพงๆแล้วถึงจะเปิดร้านได้
อืม ฉะนั้นยึดหลักนี้ไปเลยนะเหมือนกับเฮ้ย
ใช่
อันนี้มันใช่ ฉันเรียนก็ไปเรียนฟรี
อืม
ขายก็มาขายได้ กระจายรายได้ให้คนอื่นงานก็ไม่ทันอีก แต่แสดงว่ามันใช่แล้ว ฉะนั้นถ้ามันใช่ต้องทำไง ต่อยอด
ต่อยอดแล้วลุยเลย
โอเคไหม
ตัดสินใจเลย
โอ้ อันนี้พอขอกลับบ้านได้ไหม
ได้ มีความตั้งใจจะมาให้คุณปอนะให้คุณปอเลือก
จริงเหรอ โอ้โห เดี๋ยวปอไปไหว้พระปอไปไปที่หิ้งพระเลยปอชอบพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ อยากให้ไปถวายพระ ค่ะ
โอเค
เอก็มีความสุขกลับไปคุณปอได้เอาไปถวายพระ
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณคุณเอที่มาแล้วก็อยากให้คนเห็นผลงานคุณเอมากๆปออยากให้สิ่งที่คุณเอทำ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย วันยิ่งใหญ่
ค่ะ
ได้ออกสู่สายตาของโลกนะ ไม่ว่าเส้นทางต่อไปคุณเอจะเป็นยังไงจะเป็นพนักงานระดับสูงอะไรไป ทำตรงนี้ต่อนะ
ค่ะเอตั้งใจว่าจะไม่หยุดอืม
แล้วขยายงานขยายงานด้วย
ได้ค่ะ
ใช่เพราะคนอยากเห็นผลงานที่มัน วิจิตร แปลกใหม่เป็นยูนิคมากขึ้นจากจากคุณเอ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณปอมากนะคะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆ
Whatporcansee.
สำหรับใครที่เคยติดตามปอจากช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางทีวี หรือทางแฟนเพจหรือทาง YouTube ใดๆวันนี้ปอมาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ใน ไลน์ Today พบกับปอและคอนเทนต์ดีๆ สร้างแรงบันดาลใจในเชิงสายมู เดี๋ยวเราจะมาพบกันทุกๆวันเลยกับปอ Universe Connect หรือปอภัสสรและอาริยรักษ์ค่ะ